สองคนก็เปรี้ยวได้ค่ะ มีบิงอินเตอร์เจอออนนี่ Jisoo กำลังเที่ยวนิวยอร์กอยู่กับน้อง Rosé ค่ะ ตารางทัวร์ครั้งต่อไปของสี่สาว blackpink ในวันพรุ่งนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็คือสี่สาวจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในรอบ encore นะคะ ที่เมืองลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มี Blink Inter แอบเห็นน้อง Rosé ประกบตัวติดกับออนนี่ Jisoo อยู่แถวๆบรุกลิน ที่กรุงนิวยอร์กนะ ตอนแรกแอดมินเห็นคลิปที่แฟนๆแชร์กันลงทางโซเชียลก็มองหาใหญ่ค่ะ ว่าเอ้าไหนน้องแชงผมบลอนๆนะ แต่ว่าที่ไหนได้ก็น่าจะเป็นคนใส่ฮู้ดสีกรมนั่นแหละค่ะทุกคน คลุมหน้าคลุมตาสะพายกล้องตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เห็นบลิงก็บอกว่าสองสาวเนี่ยไปทานฮอตพอตหมาล่าร้านดังที่กรุงนิวยอร์กมา แต่แฟนๆก็เจอกันแค่สองสาวนะ น้องเจนกับน้องลิสไม่ได้ไปทานด้วย งานนี้บลิงก็เลยแซวออนนี่ Jisoo กันยกใหญ่ค่ะ ว่าทัวร์คอนรอบนี้สิ่งหนึ่งที่พี่ซูไม่เคยพลาดเลยก็คือการตามเก็บไหตี้เหลานะคะ ให้ครบทุกเมือง ก็แม่เป็นเมนูหม้อไฟที่ออนนี่ Jisoo ชอบอะเนอะ ส่วนทางด้าน ไอ จี ของน้อง Rosé เองเมื่อ สิบ กว่าชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้มาอัปเดตภาพสวยๆลงทาง ไอ จี Story แบบนี้ด้วยนะคะ น้องก็น่าจะพักผ่อนแล้วก็เที่ยวอย่างเต็มที่ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตกันในวันพรุ่งนี้ที่ลาสเวกัส ส่วนทางด้าน ไอ จี ของออนนี่ Jisoo เอง พี่ซูก็คือมาอัปเดตภาพรัวๆเลยค่ะ โพสต์ล่าสุดภาพสวยมากนะคะ Jisoo บนเรือ Dior Spa Cruise น่ารักสดใสเสื้อผ้าหน้าผมเหมาะกับเป็นเจ้าหญิงของแบรนด์ Dior จริงๆ แถมออนนี่ Jisoo เองยังมีขึ้นปกนิตยสาร Marie Claire Korea ฉบับเดือนกันยายนนี้ด้วยอ่าแอดมินก็เอาภาพบางส่วนมาฝากกันด้วยนะคะ บอกตามตรงเลยว่าออนนี่ Jisoo สวยมาก ส่วนทางด้าน ไอ จี ของน้องลิซ่าแล้วก็น้องเจนนี่เองตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะ